เอาละครับ สวัสดีครับ พบกับแสงทองโบรกเกอร์เช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะมานำเสนอ product ที่ชื่อว่าประกันภัยรถโดยสารนะครับ ซึ่งทีนี้แสงทองโบรกเกอร์นั้นขอนำเสนอ ผ่อนพิเศษเงินสด 0% ผ่อน 0% เป็นผ่อนเงินสด 0% นะฮะ ได้นาน 7 เดือน แต่อันเนี้ยต้องขอสงวนสิทธิ์ให้กับลูกค้าที่มีรถโดยสารเข้ามาโดยแบบว่า fleet ใหญ่ก่อนนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยเราจะรับประกันโดยบริษัทประกันภัยชั้นนำไม่ว่าจะเป็น วิริยะสินมั่นคงเมืองไทยอะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งต่อมาเนี่ย ยังสามารถผ่อนผ่านบัตรเครดิตได้นาน 6 เดือนเลยนะครับสำหรับผู้ทำประกันภัย ที่ทำผ่านแสงทองโบรกเกอร์และ รับประกันโดยบริษัทวิริยะประกันภัย ทุกท่านสามารถโทรหรือ add ไลน์สอบถามค่าเบี้ยและความคุ้มครองได้ทันทีนะฮะ เบอร์ 0841033339 หรือติดต่อทาง LINE Official นะครับผม สามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างหรือว่าข้อมูลติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับผม หรือสำหรับท่านใดที่ ต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมนะ สามารถเข้าไปดูได้ใน www.saengthong-broker.com นะครับผม ซึ่งจะมีรายละเอียด เยอะแยะเลยเกี่ยวกับแสงทองโบรกเกอร์ ซึ่งรถโดยสารรถใหญ่ เราก็รับหมดนะครับผม รถเทรลเลอร์ รถใดๆก็ตาม และทั้งนี้นะครับสำหรับ ผู้เอาประกันภัยหรือว่าต้องการซื้อประกันภัยใน หมวดอื่นๆเนี่ยนะครับผม เช่นประกันภัย การขนส่ง ประกันภัยสำหรับ อุบัติเหตุพนักงานอะไรอย่างนี้นะครับผม สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เหมือนกันนะครับผม ทางแสงทองโบรกเกอร์ยินดีให้บริการนะครับ นอกจากจะมีประกันรถยนต์และประกันที่กล่าวไปตามข้างต้นนะครับผม ยังมีประกันวินาศภัยครบวงจรมากมายสำหรับท่านที่มีความต้องการสามารถขอคำปรึกษาฟรีนะครับ และสั่งทำบริการของเราซึ่งจะมีส่วนลดพิเศษ ให้กับทุกท่านทุกคนเลยนะครับผม รับรองว่าถูกแน่นอน และสำหรับ คนที่ไม่ได้ผ่อนเงินสดหรือว่าผ่อนผ่านบัตรเครดิตเนี่ยทำแล้วก็จ่ายเงินเลยนะครับผมจะมีส่วนลดพิเศษให้เหมือนกันนะครับสำหรับประกันภัยรถโดยสาร หรือประกันวินาศภัย product อื่นๆก็มีส่วนลดเหมือนกันเมื่อจ่ายเงินสดเต็มทีเดียวออกกรมธรรม์วัน ที่ทำสัญญานะครับ ทั้งนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ได้เข้ามาแวะเวียนเข้ามาฟังกันนะครับผมขอฝากแสงทองโบรกเกอร์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ